และนี่คือ 5 ปัจจัยอันตรายที่สุดเลยนะคะ ที่คุณควรหลีกเลี่ยง ถ้าไม่อยากป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ อย่างแรกเลยนะคะก็คือพฤติกรรมการนอนหลับค่ะ พวกที่ชอบนอนดึกๆนะคะ โดยเฉพาะนอนหลัง 4 ทุ่ม แล้วพอนอนไปแล้วก็นอนไม่หลับนะคะ หลับหลับตื่นตื่นแบบนี้เขาเรียกว่าหลับไม่ลึก นอนพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ อย่างที่ 2 ค่ะ อาหารค่ะ ชอบมีพฤติกรรมการบริโภคน้ำอัดลมเป็นประจำ บางคนดื่มแทนน้ำเปล่าเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของไม่บริโภคอาหารให้ครบ 5 หมู่ บางคนไม่ทานผักเลย ทานแต่พวกเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาหารทอด อาหารมัน อาหารหวานๆนะคะ โดยเฉพาะข้าวนี่นะคะ ก็กินเยอะมากเลย อันนี้คือเรื่องของพฤติกรรมการกินที่ผิดนะคะ อันตรายสุดๆเลยค่ะ อย่างที่ 3 ค่ะ คืออารมณ์ความรู้สึกค่ะ ชอบฟังข่าวตอนเช้า ซึ่งข่าวเนี่ยมันไม่ได้มีข่าวดีเลย มีแต่เรื่องลบๆ มีแต่อุบัติเหตุ มีแต่การฆ่ากันนะคะ ทำให้เราเนี่ยเกิดสะสมเป็นความเครียดนะ แล้วก็เรื่องของงานด้วยเหมือนกันค่ะ คิดเรื่องงาน คิดแต่เรื่องที่มันเครียดๆเลยนะคะ โดยที่หน้าของเราไม่เคยยิ้มเลย ข้อที่ 4 ค่ะ ไม่เคยออกกำลังกายเลยค่ะ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นั่งดูทีวีนะ ให้มันอืดไปเลยอย่างนี้นะคะ ไม่เคยได้ออกกำลังกายเลย แม้แต่แกว่งแขนนะคะ หรือเดิน ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆก็ไม่เคยเลย และข้อที่ 5 นะคะ อยู่ในสถานที่อากาศไม่บริสุทธิ์ค่ะ หรืออยู่กับคนที่สูบบุหรี่นะ ที่เราเรียกว่าบุหรี่มือสองอะค่ะ เป็นประจำเลย เราควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ ซึ่งมันเป็น 5 ปัจจัยที่อันตรายสุดๆเลยนะคะ เสี่ยงทำให้เราเนี่ยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้ค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ KruPeung จะมีวิธีดูแลตัวเองไม่ให้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบค่ะ โดยที่ 5 ปัจจัยนี้จำให้แม่นๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย